Right สวัสดีสบายดีไหมสบายดีไหมทุกคน How are you สัน from media ประพูโอเค media ประพูไอด้าสวัสดีจ้าสวัสดีจากพี่ไหมนะคะ พี่ไหมอย่าไปเชื่อหมอดูถ้าเกิด ถ้าเกิด ถ้าเกิดเลยถ้าเกินเลยเหรอ เดี๋ยวผมตุย มีความลับอะไรกันพี่ติว พี่ติน พี่ตินกับพี่ไหม น้องพิงกินข้าวกับหยังวะสันอะโวคาโดเอ้ยอะโวคาโดกับกาแฟเด็พี่ไหมจ๊ะอยากไปกินน้ำเอื้อยอยู่แต่ละมื้อแต่ละเดนน่ะ เอื้อยกินอีหยังเป็นตาแสบห้ามตุยนะวะสันจากพี่ไหม ผมว่าผมคิดมากไป เพราะผมโดนแต่ผู้หญิงหลอกมาทั้งชีวิตวะสันคุยอีหยังกันพี่ตินกับพี่ไหม ไม่มีความลับพิงเราคุยกันเรื่องแผ่นดินไหว แต่ละคนต้องมีความลับสิ แปลกแปลกอ่ะทุกคนเร็วๆ เอาคนหายหมดเลยวะสัน <laughs> คนหายหมดเลยวะสัน ไม่เป็นไร ทุกคนขอบคุณมากเลยนะทุกคน everyone everyone เวียดนามxin chào cảm ơn เวียดนาม people okay and Indian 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 media ปะพู ทุกคนเลย ขอบคุณทุกคนนะคะ พี่ๆน้องๆทุกคนเลย พี่ๆนะๆอ่ะ <laughs> คุณปู่คุณย่า คุณน้า คุณตาคุณยาย คุณน้อง <laughs> ทุกคน ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจนะ โอเคไหมวันนี้ขอบคุณหลายๆทุกคน ครบชั่วโมงแล้วจะไปแล้วนะ พี่ใหม่ให้กำลังใจมา Good night กันหรือไทย yeah media good night and sweet dream you too okay Meet you tomorrow. Oh, I hope to see you tomorrow. Okay, media media ผมว่าผมจะไม่อยู่ห้องพิงค์ละพี่ไหม ผมจะไปดาวพลูโตวสันคุณทวด คุณทวดด้วย คุณทวด คุณทวดด้วย สวัสดีคุณทวด สวัสดีคุณทวดด้วยค่ะเลยเฮาบอกมา Nice to meet you my dear friend โอเค media พี่ไหมบอก bye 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 แล้ว พี่ไหม พี่ไหมคำหน้าเขียวมาทุกคน ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะทีท็อปก็ไว้ให้กำลังใจหลังบ้านอีก ลงแล้วเหรอสันลงแล้วครบชั่วโมงแล้ว เข้าไปหลังบ้านให้เราเด้อพี่พิงว่าสั่นได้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 ขอบคุณหลายๆที่ทับ Love you love you โอเค love you media เล้งบอก bye bye พี่ใหม่นี่ ยังเด็กกว่าจานจิวอีกนะว่าสันแต่ละคนคืออะไรกัน ไอด้าบอก วันไหนผมไม่ได้เห็นหน้า เขาผมทานข้าวไม่ลง ต้องเจอหน้าว่าสันเจอหน้าไผไอด้า ไปละเล้งบอกไปละว่าสันไปละไปละ หลังบ้านแล้วเด้อพี่ปิง ว่างว่าง โอเคได้ได้ที่ท็อปขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนเลย โอเคไหม bye ครับพี่ไหมวสันพี่ไหมขำมา แต่ละคนมีความลับกันน่ะ โอเคไหม แต่ละคนมีความลับกันน่ะ งงอ่ะ โอเค ขอบคุณทุกคนนะ bye จ้าวสันพี่ไหมบอก ขอบคุณทุกคน Xin chào xin chào เวียดนาม thank you so much Cảm ơn cảm ơn ไม่มีความลับประสานตรวจเบิงเด้อบีบิงได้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 โอเค โอเค แต่ละคนขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยวันนี้ Love you เรารักน้องพิงจ่าวสันจากพี่ใหม่ <laughs> เฮาก็ไปมากเอื้อยเด้เอื้อยมาให้กำลังใจตลอด แต่ตอนนี้บ่มีเงินไปเปย์เอื้อยเด้ มีแต่เขาไปเบิ่งหลัง